โซลาร์เซลล์ลงอะไร
อืม
พลังแสงอาทิตย์
ดินดินเจ้าบริเวณนี้นะกี่ไร่คุณลุง
มันก็เก็บ อันนี้ ก็ประมาณสิบไร่
สิบไร่
ครับ
เฮาก็เฮ็ดนาแน่ผสมผสานหมากไม้แน่เนาะ
ครับ ครับครับ
อืม นำทำนานี่ก็น้ำท่วมอยู่บ่หรือว่าบ่แล้วปกท่วม
ท่วม แต่ไม่ถึงกับตายนะ
เออ
ครับแต่ท่วมน้ำ
ว่านหรือดำเอาคะ
หว่าน
ว่านแล้วเนาะเจ้าน่ะก็ว่านแล้วนี่เนาะ
โอ้สมัยนี้มันหมดสมัยดำแล้วป่ะป้า
โอ
แต่ก่อนมันดำเนาะดำก็ไม่ค่อยได้นะ
้ โอ้แต่เฮ็ดนาปังนี่ก็แห้งได้เข้าเลยเนาะคุณลุงเนาะนี่เนาะ
ครับ เออ
อืมว่าสิเฮ็ดอยู่ปีนี้ฮะ
เออ
ยากหลานเลยบ่ได้เฮ็ด
ปีหน้า
ครับ
ปีหน้า
นี่นะ
สบายสุเจ้าเบิ่งนี่
สบาย
นี่ถ้าไม่แยกกันเสียก่อน
จะแยกไปไหนคะคุณลุง
พูดไว้
เออ
<laughs>
อีนางเนี่ยละมันก็เมื่อยแล้วมันก็อยากพักอยากจอดแล้วค่ะคุณลุงรถทัวร์ขบวนสุดท้ายแล้วเมื่อยแล้ว
เออ
รถไฟปะ
คิด
เออรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วเจ้าเด้คุณลุงขา
<laughs> ถ้าคิด ได้ก็ดีล่ะเออเนาะ
<laughs> อยู่นำกันจะไปโตนกันนะเนาะคุณลุงเนาะ
เออ เออ
โอ้ห่างกันเยอะเลยนี่นี่เจ้าเจ้าเท่าไหร่นะ
เจ็ด ห้าเจ็ดหกแล้ว
เจ็ดห้าเจ็ดหก
ครับ
อีนางหันเด
เก็บสองหนึ่งเนาะ
ฮอดละสี่สิบกว่าแล้วบ่สี่สิบเอ็ด
สี่เอ็ด ครับสี่สี่สอง
นั่นแหละทำมาหากิน
ครับ นี่
อยู่ดูแลกันซึ่งกันและกัน
สอง ครับมันไม่สำคัญหรอกครับ
แม่นแม่นแม่น
ตัวเลขเนาะ
เออ นางหันเพิ่นกะขยันเพิ่นบ่ได้อันนั้นเนาะ
อ่ะ
มักค้ามักขายได้เพิ่นได้ สำค่อยกะอันนั้นนำเพิ่นตั้งแต่เพิ่น
นี่นี่นี่
อันนั้นพุ่น
มาดูลูกนี้สิ ทำไมมันใหญ่เกินเนาะ
เออ อื
นี่
ม
ลูกนี้ใหญ่นะ
ตะกี้หนูว่าสิลักกินอยู่ตะกี้นี่เกรงใจเจ้า
นี่
<laughs> เว้ากับน้องอยู่ว่าเขาลักกินแล้วปาดไปเรื่อยๆ
ว่า
<laughs> สะออนอาเจ้าคือบ่เป็ดมันเงาแล้วนะ
เอาไหมล่ะ
บ่เจ้าคือบ่เป็ดขายมันเงาปานนั้นแหละ ลูกหนึ่งมาได้โลหนึ่งพุ่นนะค่ะ
เก็บโลได้ดิ
เอาไว้ก่อนพ่อ
เออ
ฮะ
เอาไว้ก่อน
พรุ่งนี้เนาะ
อืม
ในฝั่งนี้มันยังเคียวอยู่
บอกว่าถ้าชอบกรอบก็จะให้เพราะว่าเจ้าจะซื้ออยู่สองโลก็เอาลูกนี้อีกลูกก็ได้
ไม่แต่อันนี้มันมันจะกรอบป้า
ครับ ก็กินได้ ใช่ได้เอาไหม
ลูกหนึ่งมันสองโลพอดีบะ
ก็เอา ไม่ถึง
ไม่ก็ไม่
เอาเอาเอาเออ
ประมาณเจ็ดขีด
ถึงเออ
เออเอาลูกใหญ่นี่แหละมัน
เออก็ชอบลูกใหญ่เนาะ
แม่นเขาปอกไว้เด็กน้อยล่ะ
จ้ะ
มันมีเม็ดไหม
ไม่มีหรอกเม็ดมันก็เม็ดนอน
มีแต่มีน้อย
กิมจูหน่วยใหญ่เนาะ
นอกเม็ดมันไม่แข็งนอกของพวกนี้นะ
น้อยมากป้าน้อยเม็ดนะ นี่มีซัมนี่ค่ะพอดีห่อเลยนี่
อ่ะเราเราลองลอง
พูดถึงซัม
ลองตัดให้เขาดูไหมเขาเขาตัดแล้วเขาเขาเอานั่นเอาเวลาเขาจะห่อนะเขาบีบนี่ก็ได้เนาะ
จ้ะซัมนี่แหละ นี่ก็ห่อได้เลย
อืมห่อได้เลย
แล้วลูกมันก็จะ
ห่อนี่ก็เอา
เอามาตัดด้วย
เกลี้ยง
เอาถุงสวมก้อนแม่นบอก
จ้าเอาถุงสวมแล้วก็เอากระดาษรอง
แล้วก็เอากระดาษกระดาษนี่เราทำเอาบ่แล้วว่าซื้อเป็นแพ็ค
ซื้อค่ะโลละห้าสิบบาท
สั่งซื้อนะเนี่ย
สั่งเอา
กระดาษ
นู่นนึกว่าเป็นกระดาษที่เขาห่อขนมโตเกียวบ่แม่นเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
อืม โอ
เจ็ดขีดเลยประมาณนี้
กรอบ กรอบเลยนะ
้
ครับ
ใส่เป้งเลยเด้
เป็นเลยเออ
คุณนายเอ้ย ฮั่น
นี่ประมาณเจ็ดขีด
เอา
อืม
จัดไว้เลยเดี๋ยว
เจ็ดขีดน่าจะได้
โลหนึ่งก็พอดีลูกนี้แล้วก็อีกลูกเล็กลูกหนึ่ง
อืม
เออ อีหลีป้า
เออใช่
ถ้าซ้ำนี้ค่ะนะ
ได้เงินเจ้าของสวน
ก็พอได้ใช้จ้ะ พอได้ใช้ซื้อกับข้าวกับน้ำ
อืม
อืม
บ่ได้ไปรับจ้างเพิ่นบ่ได้ไปเป็นลูกน้องเพิ่น
โอ
ไม่ได้แล้วถ้าได้ขายอย่างนี้
้ แล้วหนูก็อยากถามคุณลุงว่าแต่ก่อนไปอยู่ตรงไหนกันมาทำไมไม่เจอกันตั้งแต่แรก
อ่าคิดอยู่ลุงก็คิดเหมือนกัน
ๆเออ
ค่อยก็ว่าเจ้านี่ป้าไอ้ค่อยเล่นเธอตั้งถึงเนาะค่ะ
เออ ไปเล่นเล่นอยู่
เออเสียเวลาเนาะนางเนาะ
ครับ ไปเล่นอยู่บ้านบงนอกบ้านของเราเนี่ย
เจ้าไปพ้น
โอ้ตั้งหลายปีครับ
ฮ่า
เพิ่งมาเจอกันปีนี้เนี่ย
เนาะ
เจอเราเอาเลย
โอ้
เราสะดุดความงามค่อย
ของใคร
แล้วละ แล้วละปะให้นางหัดเต้นมาลำซิ่งจนหลายปีจนเมื่อยแล้วเต้นนั้น
ค่ะ ของใครของมันเนาะ
เนื้อคู่มันเพิ่งมาแหละคุณลุง
ครับครับ อืม
อายุเป็นเพียงตัวเลขละบเกี่ยวแล้วก็เริ่มหาซอยกันทำมาหากินเนาะ
ครับ
บ่แม่นอย่างนี้นะฮะมันขยันมันดุหลา
ผมเห็นเราดูนั่นละ
อืม
ผมเลยว่าเอาไปซ่อนซอยนะว่า
เนาะไปปิดเอาเอาไปปิดมักซิดาซอยนะเนาะให้เพิ่นอยู่ซื่อๆเฮ็ดหยังเนาะ
ใคร ใครก็อยู่คนเดียวเลยนี่ว่า
แม่นแม่นความคิดเจ้าดีมากค่ะคุณลุง อืม
อยู่คนเดียวก็บ่จักของอยู่นี่ว่า
บัดทีนี้บัด อยู่นำกันโดนแล้วบัดนี้บัดมักแพงเขาบัดโอ้ย
เออ
เฮาบ่น่าเท่าเลยเพราะว่าอีก จะว่าจังใดคุณลุงแม่นบ่
แม่นเนาะ
เออ แต่ก่อนจะเป็นในห้อยบ่หรอบ่ได้เป็นในหอกในห้อยหยังเลย
เห็นวุฒิคนก็ ซื้อมาซื้อควายขายเนาะไป
แม่นบ่
โว้ไปไล่ย่างเลยเด้อ
โอ
ลง้ เอามาไปปลูกสาฮอดเขมิ้นขม่านมันก็ไปเลยเด้
แม่นบ่ลุง
ลงหันเนื้อบ่แม่นธรรมดาเด้
โอ้
ตั้งสองสามปี
เจ้ามีหมู่อยู่นครนครพนมอยู่บ่
โอ้บุ้งบุ้ง
บ่มีหมู่อยู่ทางพุ่นเนาะ
ครับแถวบุ้ง เออบ่ค่อยเที่ยวดอกบ่ค่อยเที่ยวไกลๆไป
นึกว่ามีหมู่ อืม ที่อยู่มาเมาะแม่แม่แถวนี้
ครับมุ่งแถวปีมาตัวควายอยู่บ้านไกลเรียนเคียงนี้
โอ้ใครในลูกเจ้าใหญ่มาแล้วเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
เอานะคู่รักต่างวัยเป็นอย่างเด้ โบเกียว เริ่มเฮาทะยันขยันซอยกันทำมาหากิน ปิดมักซิดาก็บ่เมื่อยเด้เนาะคุณลุงเนาะถ้ามี
โอ้
คนมาช่วยเนาะถ้าปิดคนเดียวเลยโย่ต้นหนึงก็อยาก
เออ
อยากพักได้เนาะ
เขาโฮมได้ได้ฝัน
เออ <laughs> อันนี้หันปิดนำไอ้คู่รักนี่ มืดมือก็ได้แม่นบ่
อืม
แน่ กูถือหันอยากเป็นลมเลยได้สำนีเนาะ
เออ
อันนี้พันในข้างในสีแดงหันบ่
ไฟขาว
อ๋อสาเหตุอะไรคะที่ปิดทิ้งนะมันเยอะเกินบ่
มันหักจ้ะ
โอ
ดกหลายมันหัก
้ เฮาเฮาเฮาใส่ไม้ค้ำกับบ่ได้เนาะปูคือ
ทำก็
ได้
ตัวนี้เนาะ
บ่อยู่ป่า
ได้ได้ ถ้าใช้ไม้คำก็ได้อยู่แต่ว่า มันเบิกก็ตัดก็ไล่นอกมันบ่ไหว มันขำบ่ทัน
ถ้าถ้าเกิดว่าพายุมาแรงเนี่ยมีมันมันมีสิทธิ์ล่วงอยู่บ่คะคุณลุง
มีสิทธิ์ครับมี
มีค่ะเยอะ
ว้า
สิทธิ์
ด้วย
เขาไว้เข้ามาวันนี้ได้
ปีนี้ทำไมมันมันไม่เข้ามามันดวงของผมมั้ง หรืออะไร
ถ้าเขาว่าเริ่มนี่สิบสองนี่
เลย
อืมสิบสองนี่ได้เริ่มได้
สิบสองมันก็ไม่มาตรงนี้นะ
มันไปทางอื่นเนาะ มันบ่มาส่วนเจ้าเนาะ
เออ สวนลุงมันไม่ค่อยมา
สงสัยเกี่ยวกับเจ้ามีคู่แล้วเขาก็เลยไม่มา
เขาสงสาร
<laughs> เจ้ามีคู่แล้วเอามีมาตัวกว่าตัวแบะน่ะเสียว
ได้อ้วนได้กินลายอย่าไปเฮ็ดของเล่าป่ะ
เออ
นี่เนี่ยป้ามาเมื่อยก็มานอนเล่นอยู่นี่แหละ
เออ
สบาย
เข้าท่า
ไปไหนแล้ว
ฮะ
ก็มันขึ้นละฮะ
ยัง
ไปไหน
ขึ้นหรือไปหาหน่อไม้
เรือ
เออหาหน่อไม้กับตอนแรกว่าจะถือเสียมลงมาบ่ลืมเด้อตะกี้ดิ
บอก
เดี๋ยวเละก่อนจังขึ้นไปเอาเสียม
โอ้
บ่เพิ่นนั่งเศร้าเมื่อยอยู่หั่น
ไปไปไป ขึ้นไปพูดพูดไป ไปเบิ้งดูตัวคุณ
อย่าป่ามันมันจะคนปีศาจ
ก็อายุมันเลยไปแล้วเด้นางมันวิทย์ไปแล้ว
พอพอสินวะเจ้าก็หาสักเมียให้หลานโอ้ยว่ารุ่นเราผู้หญิงต้องคุบเอาจังได้เหรอ ท่านผู้หญิงบ่คุบบ่ได้ เขาเราเฮ็ดจังนี้
บอกให้แม่ป้าเบะตรงหันเฝ้าเลยบ่ต้องเมื่อมื้อนี้หัน
เอามาต้องหนู หนูก็บอกว่าคุบเอาโลดหันวะผู้บ่าวได้หันวะ
เออ
เพราะว่าป้านี่บ่ได้ป้ามีคู่แล้ว
นี่สิบกว่าไร่ ปาล์มนี่สิบกว่าไร่
โอ้
ยางอีกมองทางเลี้ยวเขาเข้ามาฮะ
แต่มักซิดาบ่ได้ปลูกมีแต่ตาคุณลุงนี่ปลูกคนเดียว
จ้า
ว่าปากนี่กูเอาบุไว้แล้ว
โอ้ยปาล์มนี่ตันละสไตแล้วจ้ะวะ
โอ้จักก็นอนอยู่หันอีหลีฮะ
เออ
เดี๋ยวจังพาเพิ่นเฮ็ดไปหาหน่อไม้เด้
จะเบิ่งดูฟาร์มเราหัน
เออแม่เออ
มีทุกกิ่งมีทุกต้น
อื ม
บ่มีต้นใดว่าบ่มี
นางลุงเราว่าว่าบ่แม่นเจ้าของสวนนอนอยู่เปอยู่มองเบะนั่งหันบ่เด้อ
บ่เห็นเหรอ
บ่เห็น
ไม่เห็นผู้บ่าวใช่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวพ่อเขาเอารถมันหาเอา
คุณลุงบอกคุบเอาโลด
อยาก
ลุงมาคุบเอาโลด
คุบปันกบปันเครียดนะ
เออ
โอ้ยมันบ่ง่ายการให้คุบปานกบปานเครียด
เขาสิให้คุบอยู่บ่คุณลุง
ครบทื่อจะใครเราเอายำครบจิต
เออ
ยำเป็นดมอยู่เนาะ
บ่แม่นเห็นผู้สาวเลย
โอ้เครียดมันด้านนี่มันดองหนีเลย
อ่า ยำเป็น
บ่แม่นเห็นผู้สาวแล้วแล่นหนีบ่
แม่น
เจ้าอย่าว่าได้มาคุบง่ายเด้อเด้อ
อืม
จัก
ออกนี่เลยเหรอ
ออกนี่เลย
จ้า
อ่ะย่างไปก่อนก็สิอยู่ข้างหลังจักมาเอเฮ็ดมาเฝ้า
ไปเรื่อยๆอืม
มักซิดานี่เนาะ
อืม
โอ้ยมารับจ้างปิดมาที่ใด
แน่มือเท่าใดคะ คุณลุงจะจ้างมือเท่าใด
พูดจริงพูดจริง
ก็มาเจ้าว่าผู้บ่าวนี่แหละก็สิมารับจ้างนี่แหล้ว
อืม
เออ อันนี้บเกี่ยวกับว่า สุกบ่สุกปิดติ๊กได้นี่ก็ดี
เออลูกบุกบุกเยี่ยวเลย
เออ
ตอนห่อไล่ๆนะเดี๋ยวจ้างให้ตะวันละสามร้อยนะ
วันละสามร้อย
โอ้จ้างห่อบ่คะ
อืม ครับห่อห่อที่สวย วันละสามร้อย
โอ้บ้านนั้นละเอิญใช้บริการพวกหนูเด้อ
เออเบิ่งคนมาคือผู้ทำงานเป็นนี่บ่
เฮ็ด
ผู้ทำงานเป็นนี่บ่วะ
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพะก็ออกมีพ่อได้กินอยู่บ่คะคุณลุงทางนี้นะ
มีอยู่เลยเราทำหุ่นทางโคกไง
บ่
เคยออกอยู่ทาง แต่ว่าอยู่นี่บ่มีหรอก
โอ้มันร่างเขาว่าเกิดใช้ชีวิต
เอากระโดดเลยกระโดดเลย กระโดด
<laughs> กระโดดเอาเลยเนาะ <laughs> เอามันเป็นคลองของเขาเฮ็ดเองเหรอคลองไอ้ของหลวงนี่
กระโดดเลย ของของหลวงครับ
โอ้คือดีแท้
โอ้ยทำทำมาแล้ว น้ำมันไม่พอใช้เนาะ
โอ้เบิ่งนี่ค่ะปาล์ม
เองมันดอก
มาค่ะย่างไปดังกัน โอ้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง ม่วนม่วนม่วนมานี่ ท่อนะคะนี่เป็นท่อน้ำวางใส่ส่วนมัก สีดาค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ขนาดดอกหญ้าก็ยังงามค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หญ้าค่าค่ะนี่ ลายขนาดค่ะพี่น้องโอ้ยอย่าให้งูให้ควายมากินหญ้าเด้เด้เนาะ หญ้าอย่างกระดอกกระเดียแท้